สำหรับชาวราศีมังกรนะครับเรามาดูกันเนาะว่า ในเรื่องของโชคลาภนะครับของเดือนกุมภานี้นะกุมภา68นี้จะเป็นอย่างไรนะครับเขาบอกว่างี้บางทีเนี่ย โชคลาภเนี่ยนะของชาวราศีมังกรเนี่ยผมว่ามันมานะมันมา แหมลิ้นพันกันเลยทีเดียวนะมันมากันแบบปังเลยทีเดียวนะครับแหมเดอะซันเนี่ยขึ้นมาเขาบอกว่า ถ้ามันมีโอกาสในเรื่องของโชคลาภเข้ามาเนี่ยนะเปิดใจรับนะครับเพราะอะไรอันนี้ต้องบอกกันนะ บอกว่ามันจะมีผู้ใหญ่เนี่ยให้โอกาสนะครับผมมองว่าโอกาสเนี่ยมันมาได้หลากหลายทางนะครับแต่แค่ว่าถ้าคุณเองเนี่ยไม่ปิดตาไม่ปิดใจนะครับ เปิดรับโอกาสนะบางทีมันอาจจะดูเหมือนอุปสรรคนะหรือว่าอาจจะดูแล้วแหมมันเป็นไปได้หรือเปล่าวะอาจารย์นะก็ลองดูนะครับลองให้เปิดใจดูผมว่าผู้ใหญ่จะให้โอกาสนะโชคลาภกำลังจะตามมามีแค่เราเนี่ยเปิดใจหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับอ่ะเขาบอกว่าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงล่ะนะเขาบอกว่าถ้าเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนี่ยเขาบอกว่าคุณเองต้องเดินทางนะมันแปลกตรงนี้เนาะบางทีเนี่ยอยู่กับที่เนี่ยโชคลาภมันไม่มานะครับบางคนบอกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงวะอาจารย์นะเขาบอกว่าถ้าคุณเนี่ยไปซื้อล็อตเตอรี่เนี่ยแนะนำให้ไปซื้อเนี่ยต่างถิ่นต่างแดนนะครับนะไปซื้อในเรื่องช่วงท่องเที่ยวเดินทางนะครับหรือบางคนบอกแหม ถ้าว่ากันเป็นตัวเลขเนี่ยมันออกทรงไหนวะอาจารย์ ต้องบอกงี้นะมันออกทรงในเรื่องของเลขนะเลขรถนะเลขมอเตอร์ไซค์นะครับนะอันนี้ถือว่าเข้าเป้านะได้ไพ่อัศวินไม้นะครับนี่พูดถึงการเดินทางนะ มีแต่ออกแต่ไพ่ไม้นะครับ ก็ต้องบอกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยนะก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีโชคลาภเนี่ยนะเข้ากระเป๋าอยู่นะครับ ขอให้รับทรัพย์เด้อ